สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดีครับ โอ้ พี่อาชิตะ <laughs> น้องเอมมี่ มา <laughs> มาชุด
วันนี้วันนี้ไม่ได้แต่งหน้ามาเหมือนเมื่อวาน
มา มาชุดมนุษย์ต่างดาวเลยเนาะ <laughs> ชุดยานอวกาศเลย <laughs> ในเวทีตอนนี้นะครับ หนึ่งทุ่มสี่สิบนาทีนะครับ สถานการณ์หน้าเวทีกะฝนหยุดแล้วเนาะนะครับ ฝนหยุดแล้วนะครับ พ่อค้าแม่ขายก็กำลังทำการตระเตรียมนะครับ เรื่องของ เอ่อ ของขายนะครับ กับพากันลุ้นอยู่ตั้งแต่ช่วงแลงๆพู้นละเนาะนะครับ ปรากฏว่านะครับ พระพิรุณก็เป็นใจนะครับ เจ้าภาพสั่งลุยนะครับ มื้อนี้นะครับ สอดแจ้งนะครับ เจ้าภาพใจดีแห้งนะครับ เจ้าภาพใจใหญ่พร้อมนะครับ เจ้าภาพสั่งลุยนะครับ วันนี้นะครับ สอดแจ้งนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงแน่นอนนะครับ นี่ว่าแต่มีไฟนะครับ ฝนหยุดมากก็ได้ขายตัวละ พอค้าไม่ขายเฮาก็ดีเนาะนะครับ เบิ่งทีละ เอ้า จักค่าน้ำมัน จักค่าซื้อของมาขายนะครับ ลงทุนไปก็บักหลายนึงนะครับ บางคนจม คันฝนตกก็บ่ได้ขายแล้วเพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าคันเป็นแนวนี้นะครับ เรียบร้อยดีนะครับ โอเคเลยนะครับ หน้าเวทีตอนนี้ก็กำลัง กำลังเปิดไฟเนาะ
ครับกลับไปเฝ้ามิกก่อนเดี๋ยวมิกพัง
ฮะ
กลับไปเฝ้ามิกก่อนเดี๋ยวมิกพัง
บ่ต้องไปเฝ้ามิกเนาะ
ฝนมันตกลงมาอีกแล้วครับ
<laughs> เบาๆเบาๆเนาะนะครับ เพราะว่า ถือว่าโอเคเลยแนวนี้นะครับ เจ้าภาพสั่งลุยนะครับ เจ้าภาพสั่งลุยลุย อืม เอฟ ซี เฮาก็มาล่อแล้วนะครับ
มาบอกกันอีกแล้วอยากกินต้มเขียดเนี่ย
นี่
มาเด้อต้มเขียด
อยาก อยากกิน อยาก ไอการใช่ดอกเราอยากกินหมกเขียด
ต้มเขียดอันนี้ต้มเขียด
เฮ้อ
ต้มเขียด
ต้มเขียดวันนั้น โอ้ย
ก็เห็นว่าต้มเขียดใส่ถุงนี่
ไปไต่มาบ่เมื่อคืน ไปไต่มาบ่ เขียดซื้อหรือเขียดไต้
ไปแย่งมาเมื่อคืน
โอ้ โอ้ ไปไต่มาเมื่อคืนนี่ ฝนตกก็บ่ย่านเลยนี่เนาะ
พอพอ
ตั้งใจมาพอแห้งแล้ว โอ้ย รถกำลังเข้าเดี๋ยว
สุดใจกันยังวะ
อยู่ที่ใจเนาะ
นี่งวดหน้างวดหน้างวดหน้านะเอาได้หนึ่ง
เฮ้อ
เลขนี่งวดหน้านี่ขั้นนี้แล้วนี่
ใส่
เลขนี่แล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
พกนี่นะ
รถบ่าวผู้ไทยตัวนี้
นี่แหละคันนี้แห
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่บ่
นี่แหละ
เอ้ยคือว่าเป็นแนวนี้คือว่าแนวนี้
เอา
เบิ่งดีล่ะอยู่ดีๆก็มาบอกเลขกันพี่น้องทั้งบ้านผือ พี่น้องบ้านผือรัตนบุรีบอกเลขตัวนี้เพิ่นว่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่เพิ่นว่า โอ้เขากลับให้พร้อมเลยเนาะ เอ้าคือเป็นแนวนี้ เห็นรถบ่าวผู้ไทยอัน วิ่งเข้ามาเพิ่นว่า งวดหน้าเอาตัวนี้เพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่าวผู้ไทยเพิ่นมาไล่สดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามถามชื่อไว้ก่อนถ้ามันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอีหลีสินำกลับกลับมันถามหานี่ชื่อหยังนี่
ซื้อหยังจำซื้อจากของอะไร
อยู่แปดริ้วพุ่น
เมา
ดีใจหลาย
น่ะ
ฮะ
อยู่แปดริ้ว
เอาอยู่แปดริ้วบ่
จ้า
เอาคือได้มามื้อนี้
แปดริ้วตามสิมาเมืองหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ตั้งมา บุญบั้งไฟบ่หรือจังได
บ่
จ้ามาเฮือนน้ำ
มาเมืองโดยเฉพาะเลยค่ะ
มาเมืองด้วย
อีหลีนั่นบ่
แม่นค่ะ
ป๊าด เป็นหยังคือบ่ท่าเบิ่งทั้งพุ่นก็สิไปทั้งภาคกลางอยู่
ว่ามันซ่า
โอ้ย มันซ่า
มันซ่า
จ้าโพด
แม่น
ไอ้ชุมพลก็ยังไปเนาะ
อดใจบ่ไหว
บ้านอยู่พี่บ้านอยู่สนม
ชุมพลก็ไปไหน
บ้านอยู่
มายามบ้านพอดี
บ้านอยู่สนม
จ้าแต่
จ้า
กะ
ก็ไป
ว่าไปเห็นงานอยู่พูน
โอ้
โอ้แต่รู้ว่ามาเล่นอยู่นี่ก็เลย ลงมา
ก็ลงมาเลยพอดี โอ้
ชุมพลก็ไป
ชุมพลก็ไป
จ้า
เบิ่งดีล่ะ พี่น้อง
ใจเกินร้อย
พูดแล้ว
ใจเกินร้อยเพิ่นว่านี่มันสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้มันเป็นใจเกินร้อยเด้นี่
จ้าจ้าจ้า
เอาคนเฒ่าคนเฒ่าใจเกินร้อย
ว่า เข้ามาน่ะใจเต็มร้อยแล้วเกินร้อยนะ
โอ้โห แม่สวัสดีครับแม่แม่อายุเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
มาล่นมา
อะ
อายุเท่าไหร่
เดี๋ยวเอาไปซื้อเลขอีกแล้ว
หกสิบสองจ้า
หกสิบสอง
จ้า
มาแต่สนมเนาะแม่เนาะ
จ้า
จะไปซื้อหวยตี
อยู่แปดริ้วคือกันบ่หรืออยู่สนมนี่โอ้อยู่บ้านนี่แสดงว่า
บออยู่สัน สนม อยู่บ้านโคกสะอาดจ้ะ
ลูกหลานก็มาแต่แปดริ้วเนาะ
จ้าอันนี้ก็ลูกกับหลานพามา
มา คือมาใจคักแท้
ใจมันหักเนาะ
ใจมันหัก
จ้า
โอ้อยากเบิ่งผู้ใดเป็นพิเศษคือได้มานี่
เปียกด้วยล่ะ ยังคม
ฮะ
กลางคมนะแม่
อยาก อยากเบิ่งผู้ใดเป็นพิเศษคือได้มาไกลบ่นี่
มักสุกคนเลยแหละอะ
มักสุคนในสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แปดริ้ว
อ้าวก็มักเนาะ จ้า
ป๊าดคันฝนตกเฮ็ดจังไดมื้อนี้
ฝนตกไอ้แต่ไหน
ตกกันอยู่นี่แหละ
หมอลำเล่น หมอลำเล่นกับ
ฝนตกกับเปียกแล้ว
เดี๋ยว
นี้
จ้า
เตรียม
มองได้ไก่เฮือไก่กันโซเฟียมาอีกก็จะนำไปอยู่ไหน
นี่ เตรียมร่มมาด้วยจ้า
เตรียมร่มมาด้วยเนาะ
จ้าก็ต้มเขียด
จ้าแต่แต่ไม่มีที่นั่ง เอาสาดมานึกว่าฝนมันจะไม่ตก
เบิ่ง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 คนสุรินทร์ใจ
จ้า
เบิ่งแต่ละคนใจ
ใช่
คนสนมคนสนม
คนสนมคนสนม
สนมสนม
อืม
จ้า
จ้า
เอ้ยเอาเอา
ฝนตกฝ่าห้องปานใดก็แต่มา
เอา ได้มาแต่แปดริ้วก็อยู่น้ำกันสอดแจ้งเด้อเจ้าภาพสั่งลุยแล้ว
และสิเก็บ
ซอยเก็บไว้ที่เลยอ่ะ
เอาสอดเก็บเวทีมันนะ
แม่น
จะได้กระแจงละโซเฟอร์กับบานละ
อัน อันนี้ก็ว่าที่อยู่หอดแจ้งแหละหากแต่ว่าย่านฝนมันตก
โอ้ ว่า
โซเฟอร์ก็มาปล่อย
บ่
หอดแจ้งบ่ล่ะ
ถิ่มเหรอจะได้กระแจง
เสีย
โชเฟอร์มาปล่อยทิ้ง
อยู่แล้ว
หมอลำเล่นได้เขาก็เบิ่งได้ละ
แล้วเห็น
เสียดายแต่ต้มกบนี่แหล้วไอ้การ
ไป
เกียร์น้อยค่ะเกียร์น้อยเกียร์น้อยค่ะ
ใช้แล้วโอ้ยต้มต้มต้มเขียดหน่อย
เขียนน้อย
เขียด
เบิ่งที่ล่ะ
ต้มตอกแตก้
โอ ต้มตอกแตก
จ้า
เอิ้นตอกแตกเนาะ
จ้าเขียด
ไป
ต้ม
น้อย
เยี่ยงมาเมื่อคืนนี่ค่ะ
ตอกแตก ไปแย่งมาเมื่อคืน
จ้า
โอ้บ่ฮู้ว่าสิมาสิให้หมกมา
โอ้ยบัดนี้น้องสาว
ให้การใช้จักสองหมก
เบียดมันก็สิเห็นกูอีกแล้วเนาะ
อยากกินห่อหมก อยากกินหมกเขียดว่าซั่น
แดง
อืมพระเอกการใช้
น้องสาวกูอยู่ภูเก็ตมันจะเบิ่งเฟซมันก็สิเห็น
เออก็สิเห็นน่ะเนาะ
อันนี้ไม่มีหมกเขียดมีแต่ต้มเขียด
โอ้มีลูกสาวอยู่ภูเก็ตบ่
เออ
บอกเราเบิ่งเด้อโทรไปบอกเราเบิ่งช่อง
โอ้ยเราไอ้
สาวน้ำยืนนั่นเด้อว่าซั่น
มาหันเขาก็พาไปทุกคน
อ๋อใช้น้ำยืนบอก
แม่น
จ้าจ้าจ้า
อ่าขอบคุณหลายๆ
ว่าที่สาวน้ำยืนบอก
แล้วมาทายสิมันก็
แม่นครับ
แม่น
สิเห็น
สาวน้ำยืน
อ่าเพจแล้วก็ YouTube ช่องสาวน้ำยืน
อาเพจสาวน้ำยืนหนูติ
โอเคอ่าขอบคุณหลายๆนี่เพิ่นก็เตรียมด้านหน้าทางเข้านะครับ เพิ่นก็เอาไม้พาเลทนะครับ มา มาวางเนาะนะครับวางทางเข้าแนวนี้นะครับ นี่ นี่ ทางเข้าเฮาเฮ็ดไว้ให้อย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับบ่ต้องย้านนะครับ ทางเข้าเฮาเฮ็ดไว้ให้อย่างดีเลย นี่ อืมฝนหยุดแล้วนะครับ พี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องทั้งสนมทั้งนนนารายณ์นะครับ ทั้งสีขอนะครับ ทั้งสีเกตนะครับ ทั้งนี่ละ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเลยนะครับ เจ้าภาพสั่งลุยนะครับ เจ้าภาพสั่งลุย เออ เจ้าภาพบอกว่าลุยสอดแจ้งเลยเพิ่นว่าเนาะนะครับ ลุยก็ลุยนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดไฟแล้ว เปิดไฟเปิดเพลงแล้วนะครับนี่นะครับ เอฟ ซี เฮากะ มาจองศาสตร์จองเสือหน้าเวทีเบิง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  เอฟ ซี เบิง เอฟ ซี เดี๋ยวจะเปิดไฟก่อน
โตอยู่บนถัง
เฮ้ยแต่แม่นคัก แต่มันอยากเบิ่งที่ล่ะ เดี๋ยวเด้อ ใส่ละไฟผมมัน แป๊บนึงนี่ นี่ ปาด ดีเนาะมีคันยูใหญ่มานำเนาะ
จ้า
เออ เอาคันยูมาคนละขั้นสองขั้น
เอาหงมาเลยแล้ว
พอดีจะพาสั่งลุยนะครับ สั่งลุยสอดแจ้งนะครับหน้าเวทีตอนนี้ สนามก็แห้งแล้วนะครับ เบิ่งสนามเบิ่งสนาม สนามแห้งแล้วนะครับนี่ สนามเป็นสนามหญ้านะครับ ดินแข็งดีนะครับ ด้านหน้าเวทีก็ คนละเปิดไฟนะครับ เปิดเพลงเรียบร้อยนะครับ มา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  ม่วนนำกันนะครับ ทีมงานบ่าวผู้ไทย เข้ามาแล้วนะครับ สนาม ดินแข็งดีนะครับ รถบ่าวผู้ไทยขับมาได้เสยเลยนี่นะครับ มาทำการไล่สดมื้อนี้นะครับ มีกลุ่มปิดด้วยนะครับนี่ อืม เอ้ยแล้วว่าเลขสิออกรถทะเบียนรถบ่าวผู้ไทยเพิ่นว่า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเพิ่นว่าเอ้าคือเป็นแนวนี้ มาถ่ายคลิปอยู่ดีๆก็มาบอกเลขกันเอ้ยเราก็ได้มาแต่แปดริ้ว นะครับ เอ้ยเรามาแต่แปดริ้วนะครับคนสนม ฮู้ว่าสาวน้อยเล่นอยู่นี่ นะครับมาเลยนะครับ จากแปดริ้วนะครับ ทีมงานไลฟ์สดนะครับ หน้าหน้าเวทีก็ ทีละเนาะ นี่บรรยากาศ ตอนนี้นะครับ เกือบสองทุ่มนะครับ เจ้าภาพสั่งลุยนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเตรียมพร้อมนะครับ ระบบแสงสีเสียงระบบไฟ นะครับ ตอนนี้กำลัง ใกล้จะ check sound ได้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวพอกันคลิปต่อไปนะครับ มาอัปเดตบรรยากาศด้านหน้าเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้นะครับ ที่บ้านผือรัตนบุรีสุรินทร์นะครับ